เขาบอกว่าศิลปะนี่อู่ทอง แต่หน้าเดินเลยนะอันนี้คือบูรณะใหม่ก็จะเป็นสีทองแล้วก็แก้แบบใหม่ตอนนั้นเคยโดนไฟไหม้อยู่ แต่ความพิเศษของหลวงพ่อโตเนี่ยโยมไปดูที่พระพักตร์ก็คืออุณาโลม โยมเห็นไหม ที่อุณาโลมหลวงพ่อโตเนี่ยที่อยู่ด้านหน้าพระมหา ซึ่ง วัด ในจังหวัดนนท์แม้จะบอกว่าวัดเก่าแก่แต่ว่าพุทธรูปที่มีอุณาโลมอยู่ด้านหน้าเนี่ยบางวัดไม่มีนะครับ
อืม
แต่หลวงพ่อโตนี่เป็น พระพุทธรูปปูนปั้น
อ๋อนี่เป็นปูนปั้น
ปูนปั้นครับไม่ใช่ศิลาแลง เป็นพระพุทธรูปปูนปั้นแล้วก็จะมีอุณาโลมเนี่ย ซึ่งน้อยวัด ที่จะมี ก็คงอาจจะเป็น ต้องสืบประวัติอีกครั้งหนึ่งนะแต่ว่าส่วนมากคนที่สร้างอุณาโลมนี่ก็จะเป็นวัดแบบเจ้าสร้างอะไรประมาณนั้น ก็อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาเก่า
อายุประมาณเท่าไหร่ หลวงพ่อโต
ก็ ต้องตีตามเหมือนพศนะ2220 2220
แล้วอะไรทำให้พระอาจารย์ทำรูปหล่อของท้าวเวสสุวรรณ
ที่ทำปู่ท้าวเวสสุวรรณก็เราบอกว่าหลวงพ่อโตเนี่ยเป็นพุทธรูปคู่วัดมาแล้วแล้วก็ที่วัดเนี่ย มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หลายอย่างที่อาตมาก็จะรวบรวมมานะ มี ทั้งหมดอะไร มีพระบรมสารีริกธาตุมีพระ ศิวลีสังฆจาย แล้วก็มีพุทธรูป77จังหวัด
อืม
รวบรวมมาเนี่ย แล้วก็เหลือท้าวเวสสุวรรณเนี่ยก็ตั้งใจอยากจะสร้างแต่ว่า ยังไม่มีโอกาสแล้วก็ได้พระครูจารุวัฒน์เนี่ยก็เป็นเจ้าภาพแล้วก็เลยหาช่างที่ว่า คุยกับช่างคุยกับเจ้าภาพว่าอยากจะได้ซื้อลักษณะแบบนี้
แล้วอะไรทำให้พระอาจารย์คิดเห็นว่าต้องทำท้าวเวสสุวรรณสามขานะ
ท้าวเวสสุวรรณสามขามีลูกศิษย์หลวงพ่ออุดม ที่อยู่ที่ท่านก็มีท้าวเวสสุวรรณสามขานะที่สมุทรสงครามอยู่
อืม
หลวงพ่ออุดม เป็นอาตมาไปจำชื่อวัดไม่ได้เลย ท่านมาหาอาตมา ลูกศิษย์นะแล้วก็บอกว่าหลวงพ่ออุดมเนี่ยมีท้าวเวสสุวรรณสามขาแต่เป็นปูนแล้วถ้าทำไว้นานเหมือนกัน อาตมาบอกว่าไม่ใช่ปูนเนี่ยไม่ชอบชอบเป็นทองเหลืองหล่อ ก็เลยหาช่างแล้วก็ให้ช่าง ตาม จินตนาการว่าท้าวเวสสุวรรณสามขาเนี่ยให้ไปอ่านประวัติของอาจารย์ยอด ไปฟังอาจารย์ยอดว่าท้าวเวสสุวรรณสามขาเนี่ยเป็นคนพิการแต่ว่ามันมีบารมีแต่คำว่าพิการท้าวเวสสุวรรณสามขาเนี่ย จะดูแบบไหนจะให้ดูสวยงามเหมือน คนที่มี ขา5 นิ้วนะ6 นิ้วมีไหม
อืม
มือ6 นิ้วก็มีอยู่เนี่ยลักษณะแบบนั้นอ่ะ ยังมีนะหลายหลายองค์นะ
อืม
ปัจจุบันเนี่ย
เออ
มือ6 นิ้วอ่ะยังมีอยู่
อืม
ปกติมือเราจะมี5 นิ้วใช่ไหมบางคนมี6 นิ้วโผล่มาตรงนี้อันหนึ่งนะโยมคู่กัน
อืม
แต่นี่สามขาจะทำยังไงให้มันดูสวย ก็เลย ได้แบบจากหลวงพ่อ วัดหลวงพ่ออุดมนั่นแหละตอนนี้ท่านมรณภาพแล้ว อยู่ในวัดนึกไม่ออกเลย เดี๋ยวค่อย จบก่อนเดี๋ยวค่อยหาข้อมูลให้โยมใหม่อีกทีเนาะแต่นี่คือได้มาจากที่โน่นอ้างอิงมาว่าท้าวเวสสุวรรณสังขาลักษณะต้องเป็นอย่างนี้อย่างนี้ก็เลย
ต้องไปหาอาจารย์สมุนใหม่ อ่าอ่า
ให้ช่างเขาปั้นเสร็จแล้วมาหล่อที่นี่เลยครับแล้วก็ได้ ศิลปะที่ว่าดูสวยงามแล้วก็ดู เข้มแข็ง ดูแล้วมัน เนี่ยท้าวเวสสุวรรณนั้นต้องแบบนี้อะไรเงี้ยแล้วก็มีโยมก็เอาไปออกข่าวแล้วก็ เป็นจุดไฮไลท์ว่าท้าวเวสสุวรรณสามขาวัดกำแพงเมืองนนท์มีที่เดียว จริงๆที่อื่นเขาก็มีครับ บางที่เขาก็มีอีกแบบหนึ่งนะ แต่ก็แล้วแต่ จะชอบ ก็เลยทำให้นักข่าวต่างๆมาสัมภาษณ์ญาติโยม ใกล้ไกลมาก็มาดูว่า เป็นศิลปะท้าวเวสสุวรรณสามขา
แล้ว ต่อเนื่องมาถึงกระท่อมหลวงปู่สวง
ครับ
ยังไงหลวงพ่อคิดยังไงว่าจะสร้างกระท่อมหลวงปู่สวง หล่อหลวงปู่สวง
ที่อยากจะสร้างนะครับก็คือว่า พูดยังไม่จบเมื่อตอนแรกว่าเรามีหลายอย่างและมีเกจิสี่ภาคของวัดกำแพงมีแล้ว เกจิสี่ภาค หลวงปู่ทวด หลวงปู่มั่นสายอีสานใช่ไหมครูบาศรีชัยสายเหนือสมเด็จพระจันทร์โตภาคกลาง
อืม อืม
แล้วก็มี วัดราชสิทธิ์เนี่ยหลวงพ่อท่านอยู่คณะห้าท่านนำโยมมาหล่อหลวงพ่อสังฆราชสดไก่เถื่อนที่วัดก็มีครับ ก็เลยบอกเอ๊ะสายอีสานเนี่ย ถ้าพูดถึงบ้านเกิดอาตมาก็อยู่บุรีรัมย์นะก็คิดว่า อยากจะได้ รูปหลวงปู่สวงเทวดาเดินดินซึ่งก็มีลูกศิษย์ลูกหามากมายแล้วก็อาตมาก็ได้รับ ที่รู้จักกับโยมก็ยังเคยถวายสบง ของหลวงปู่สวงให้อาตมา แล้วก็บอกว่าเนี่ยท่าน โยมก็เป็นฆราวาสก็ไปเป็น เคยไปหาหลวงปู่สวงมา2 ครั้ง กับเพื่อนๆเขาด้วยอะไรเงี้ย ก็เอาบอกว่าเอาผ้าสบงหลวงปู่เนี่ยไป ท่านก็ฉีกตัดฉีกมาให้แล้วอาตมาก็ไปไว้ที่รถบอกว่าแคล้วคลาดปลอดภัย นะหลวงปู่สวงแต่นี้พอ มีความปรารภว่าอยากจะสร้างกระท่อมด้วยแล้วก็สร้างร่างหลวงปู่ด้วย แต่ก็จะต้องประชุมหรือว่าต้องหาคนที่มีความรู้เกี่ยวกับหลวงปู่ เอาให้ถูกลักษณะที่สุดนะให้เหมือนที่สุด แล้วก็ จะได้มาประดิษฐานที่จังหวัดนนท์เนาะ
อันนี้ก็เป็น จุดมุ่งหมายของทางช่องท่องตำนานเป็นอย่างมากเลยนะครับ ที่ว่าจะสร้างหลวงปู่สวง แล้วก็จะสร้างให้เหมือนที่สุด เพราะว่าเท่าที่ผ่านๆมาแล้วเนี่ย ผมดูๆแล้วก็ หน้าตาอาจจะคล้ายคลึงแล้วหลวงปู่เนี่ยปั้นยากมากผมว่านะเหมือนให้เหมือนนะเหมือนยาก ผมก็พยายามที่จะหาช่างหาอะไรที่จะทำ เพื่อให้เขาปั้นให้เหมือนที่สุด เพราะงั้น มันก็เป็นช่องทางคือที่ FC ทางช่องท่องตำนานไปกับอริชัยนะครับ เราจะได้ร่วมบุญกันอีกสักครั้งหนึ่งในการสร้างกระท่อม แล้วก็รูปหล่อหลวงปู่สวง เทวดาเล่นดิน หรือว่าเทวดาเดินดินที่วัดกำแพง ท่าน FC ที่ได้ฟังได้ยินแล้วก็เห็นภาพนะครับ ก็ทางช่องก็ขอบอกบุญไว้ล่วงหน้านะครับ แล้วพระอาจารย์คิดว่าจะเริ่มสร้างยังไงแบบไหนฮะ
ก็ถ้านี่ก็จะดำเนินการหลังจากที่ออกเทปออกอันนี้ไปก็คิดว่าจะระดม ทั้งจตุปัจจัยแล้วก็ รูปหลวงปู่ทั้งที่ตอนท่านมีชีวิตอยู่ได้มีรูปลูกศิษย์ลูกหาที่ถ่ายรูปไว้เนี่ยจะนำมา แล้วก็ไปหาความรู้จากผู้มีความรู้ที่ใกล้ชิดหลวงปู่หรือว่าเคยเห็นหลวงปู่ ก็จะระดมทุนระดมความคิด ว่าจะสร้างหลวงปู่สวงเนี่ยรูปเหมือนเนี่ย ให้เหมือนที่สุดแล้วกันนะ ให้เหมือนที่สุดแล้วก็ต้องอาศัยทาง รายการ ของโยม เป็นกระบอกเสียงด้วยเป็นกระบอกเสียงแล้วก็ ปรึกษาหารือวางแผนเรียกว่าเป็นทีมเพื่อที่จะ หล่อหลวงปู่สวงแล้วก็ทำกระท่อมให้หลวงปู่เนี่ยให้ ให้เป็น ให้โยมลูกศิษย์ลูกหาที่อยู่ใกล้อยู่ไกลได้มากราบที่วัดกำแพงได้ เนาะ
อันนี้ พระอาจารย์จะบอกเลขบัญชีได้ไหมครับว่าถ้าหากว่า FC ท่านใดนะครับจะร่วมกันสร้างนะคือทางช่องต้องตำนานไปกับอริชัยเนี่ยจะไม่ขอแตะต้องเงินเลยคือถ้าให้โอนตรงกับพระอาจารย์พระอาจารย์จะเลขบัญชีได้ไหมครับ
ยังจำไม่
อย่าง นั้นเดี๋ยวผมตอนท้ายผมจะลงเลขบัญชีให้กับท่านนะครับโดยตรงเลยแล้วก็พระอาจารย์ก็จะมีของขวัญ
เดี๋ยว ครับ ก็เป็นบัญชีของวัดเลยไม่ใช่บัญชีของอาตมาเป็นบัญชีของวัดเลยแล้วก็มี
ครับ
โยมจะมาขอภาษาขอเสียภาษี อะไรต่างๆก็ติดต่อมาโดยตรงที่อาตมาเจ้าวาด
แล้วพระอาจารย์ก็จะมี พระให้กับ FC ทุกท่านที่ร่วมบุญด้วย
ใช่ครับ
ซึ่งพระนี้ก็ส่วนหนึ่งก็ได้จากท่านพระมหาเขต
ครับ
ที่ร่วมมาช่วย
ครับ
ในการสร้างกระท่อมหลวงปู่สวงที่วัดกำแพงด้วย
ครับ
ครับซึ่งเดี๋ยวผมก็จะแบ่งมอบให้กับพระอาจารย์ไว้
ได้
นะครับเดี๋ยวให้เราเริ่มทำเริ่มมีอะไรมาก่อนนะครับและ FC ท่านใดประสงค์อยากจะร่วมบุญนะครับแล้วก็ส่งเลขบัญชี
ครับ
ส่งเลขเบอร์โทรส่งโทรศัพท์ที่อยู่ให้กับพระอาจารย์นะพระอาจารย์จะได้ส่งพระให้
ได้
ครับผม มีอะไรไหมเอ่ย เบรกกันปิดฝาเบรกกัน เดี๋ยวค่อย ให้เช็คอีกที